บ้านใหม่มือหนึ่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม สไตล์โมเดิร์น แปลงหัวมุมทำเลดี อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขนาดที่ดิน ห้าสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น สามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ ห้องครัวฝรั่งกว้างขวางมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนชอบทำอาหารหรือเบเกอรี่ค่ะ ห้องนั่งเล่นพร้อมโซฟาชุดใหญ่และทีวีสองเครื่อง ทำเลหัวมุมเงียบสงบน้ำไม่ท่วม ขายให้ท่านในราคาเพียง สี่จุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สนใจนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ